ผมจารุทัศน์สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับ ชื่อเล่นชื่อเส เริ่มทำชีสครั้งแรกเนี่ยปี 2550 ตอนนั้นมาเป็นอาสาสมัครให้กับมูลนิธิโครงการหลวง ทางหม่อมเจ้าภีศเดชได้มอบหมายเป็นงานชิ้นแรกเลย คือให้แปรรูป นมควายให้กลายเป็นชีสมอสซาเรลล่า จุดเปลี่ยนระหว่างนั้นเนี่ยคือกรมปศุสัตว์และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เชิญไปสัมมนาเรื่องกับการแปรรูปน้ำนม เพื่อแก้วิกฤต โคนมในประเทศไทย ก็เลยเริ่มทำเป็นเหมือนงานอดิเรกขึ้นมาที่ไปสอนเกษตรกรโคนมในพื้นที่ปากช่องให้ทำชีส Jartisann เนี่ยเริ่มต้นมาจากคำว่า artisan ก่อนเลย หมายถึงผู้ที่มีความสามารถเป็นเหมือนช่างศิลป์ แต่สำหรับผมมันเป็นวิทยาศิลป์คือรู้ทั้งวิทยาศาสตร์ และก็ศิลปศาสตร์ในสิ่งนั้นๆ แต่เราชื่อเล่นในต่างประเทศเนี่ยเราชื่อ Jart ย่อมาจากจารุทัศน์ JART มันก็มีตัวอักษรที่มันซ้อนกันได้กับ artisan ไงก็เลยเกิดเป็นเอามา Jart บวก artisan เป็น Jartisann สภาพแวดล้อมในไทยจริงๆแล้วไม่ได้เอื้อต่อการทำชีส ครั้งแรกที่เราทำชีสบ่มสำเร็จไปบ่มในห้องใต้ดินบนยอดดอยอ่างขางในฤดูหนาว 4 เดือน แล้วมันได้สภาพเหมือนในยุโรปเป๊ะเลย แต่เราใช้วิธีจำลองสภาพแบบนั้นนะให้เกิดขึ้นในตัวเมืองเชียงใหม่ขึ้นมา ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราพัฒนาระบบทำความเย็นระบบทำความชื้นจนมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจด้วยว่าเป็นระบบที่สร้างขึ้นในประเทศไทย 100%ในฝรั่งเศสเองชีสน้ำนมดิบก็ถูกยกเป็นชีสชั้นสูงมากชีสของเราเป็นชีสน้ำนมดิบ ตรงนี้จะทำให้รสชาติเราพบได้ว่ามีความสลับซับซ้อนมิติที่มากกว่าชีสที่เราอาจจะนำเข้ามา ลูกค้าของชีส Jartisann ก็จะมีกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มธุรกิจเช่น โรงแรม ร้านอาหาร กลุ่มเชฟที่นิยมเอาไปใช้เสิร์ฟชาวต่างชาติ และก็คนไทยก็จะเป็นในระดับ à la carte หรือว่าเป็นบุฟเฟ่ชีสระดับบนบ้างนะครับ Jartisann เองเรามีชีสที่ทำอยู่ประมาณ 9 รูปแบบนะครับมันมี soft cheese มี hard cheese มี blue cheese มี washed rind cheese นะครับแล้วก็มีพวก fresh cheese อย่าง smoke cheese พวกนี้ด้วย เราทำชีสขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ประเทศไทยมีชีสเป็นของตนเอง เพื่อให้เรารู้ว่าต่อไปเนี้ย ชาติเราผลิตชีสได้แล้วนะ ตอนนี้เราต้องเป้าหมายของบริษัทเราก็คือให้ชีสอยู่ถาวรกับประเทศไทย ชีส Jartisann เนี่ยมีจำหน่ายอยู่ที่ GO WHOLESALE ในหลาย ๆ สาขาเลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ไปลองหาชิมดูครับ